บทที่ 14 บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปู เลสันตีติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเว ทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังขันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปมะ ปะละมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปะละมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสสามีติเยเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจะ สิโลกามนุส กัสสามิ ยัตถภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริ คัพพลังปหิตตตาสมาธิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหัง สาภิสัม พุโนโอทาตามานสาสุทธาวิปัสสนะ มนาวิราภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปีระวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทัสสนังอเปเกสตามัตถคุงสหสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหสานังอมานุสสานมัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสัพพาปุตาจาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาววิคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหัง กิตตยิสสามิ คิลาหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสา วะ ยักขา ภุมมา กาปิลวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ชะสหัสสา เหมวตา ยักขา นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สาตาคิลาติสหัสสา ยักขา นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อิจเจเต โสฬสะสหัสสา ยักขา นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง เวสามิตา ปัญจสตา ยักขา นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง กุมภิโรราชคหิโก เวปุลสละนิเวสนัง ภีโยนัง สตสหัสสัง ยักขานัง ปยิรูปาสติ กุมภิโรราชคหิโก โสปาคะสมิติง วนัง ปุริมันจะทิสัง ราชา ธตรัฏโฐ ปสาสติ คันธัพพานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ บหโว อินทนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ทักขิณัญจะทิสัง ราชา วิรุฬโห ตัปปสาสติ กุมภัณฑานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ บหโว อินทนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมัญจะทิสัง ราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ บหโว อินทนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อุตตรัญจะทิสัง ราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ บหโว อินทนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปุริมะทิสัง อัตตรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สมันตา จตุโร ทิสา ทัตทัลลมานา อัฏฐังสุ วเน กาปิลวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัณณ วัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโต สหจันทโนกามเสโทจากกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันทโพนะโอราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธปาสหราชุ พิมโน ราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจฉกากรรมพ ลัสสะตลาอาคูปาคา ปาคาปายาคาสหยาติพิยามุนาตะทะตะรัฐาจะอาคูนาคายสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเช สหสาหารันติทิ ทิพาทิชาปักขิวิสุ สุทธจักขุ เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามัง อภยันท ยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัฏ หายันตานาคาสุปนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอาสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิมาอสุราธานเว คัสสา เวปาจิติสุจิติจะปะปหาลาโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภริงเสนังลาหูพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมจายสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสห ลีจะอัสมาจะทูเวยมา จันท สูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักกิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักกิตา นักขัตตานิปุรักกิตวาอาคูมัน ทวลาหกา วสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคะ ปุ ลินทโท Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasete Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te ca janesutāti. บทที่ 15 มงคลจักรวาลใหญ่ Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena Navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chabbabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddave dukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave.